อยากมีเสน่ห์ชวนให้ตราตรึงเลข 156 ต้องมี กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการศัลยกรรมดวงรายการที่จะวิเคราะห์ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์และทำนายโชคชะตาให้กับทางท่านผู้ชมนั่นเองครับและผมก็คือซินแสซีนั่นเอง อย่างที่ผมได้บอกกล่าวไปนะครับกับเลข 156 เอ๊ะมันชวนมีเสน่ห์อย่างไรมันชวนให้ตราตรึงอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ทราบดังนี้ครับ เลข1นั้นเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์นี่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เป็นที่เฉิดฉายนั่นเองต่อมาครับเลข5นั้นจะเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีซึ่งจะเป็นตัวแทนของความสุขุมความรอบคอบการมีสติและสุดท้ายครับก็คือเลข6ซึ่งเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวทางด้านความรักนั่นเองครับนั้นๆเวลา156เข้ามารวมกันย่อมหมายถึงอะไรครับแสดงว่าผู้หญิงคนคนนี้นั้นก็ต้องมีความสุขุมนุ่มลึกเป็นอย่างดีดูเป็นผู้หญิงที่มีความเรียบร้อยดีนั่นเองครับและรวมไปถึงยิ่งมีความรักเข้ามาด้วยก็เลยทำให้เกิดภาวะเสน่หาใครเห็นก็หลงไหลใครเห็นก็ตราตรึงเกิดขึ้นนั่นเองครับนั้นๆใครก็ตามที่มีเลข 156 อยู่ในโทรศัพท์มือถือแล้วก็บ่งบอกได้เลยครับว่าเรานั้นมีสติปัญญาที่ดีและยังเป็นที่เสน่หาต่อคนอื่นด้วยนะครับ นอกเหนือไปกว่านี้แล้ว156นั้นยังแทนถึงในเรื่องราวทางด้านเงินเงินทองทองและการเรียนได้ดีใครก็ตามนะครับที่บ่งบอกว่าเอ๊ะอยากจะเรียนเก่งขึ้นมาก็ผมก็แนะนำครับ156อันนี้ก็ใช้ได้อยากจะมีเงินเงินทองที่ดีได้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนก็ใช้เลข156ได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ นอกเหนือจากเบอร์โทรศัพท์ที่ส่งเสริมดวงชะตาได้แล้วนะครับแน่นอนครับยังมีเทคนิคอย่างหนึ่งนั่นคือการใช้น้ำหอมนั่นเองน้ำหอมนิชาภานะครับในลักษณะของเลขโค้ด156เรายังมาสามารถใช้ในลักษณะการเสริมเสน่ห์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองเลข1เป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเราจะมาใช้ในลักษณะการเสริมมงคลแล้วก็เลข1แทนถึงนิ้วนางนะครับเราก็สามารถใช้ฉีดในส่วนของนิ้วนางขึ้นมาได้ฉีดเบาๆนะครับต่อมานะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นตัวแทนของเลข5ก็แทนถึงในลักษณะของนิ้วชี้ของเรานั่นเองก็ฉีดเบาๆที่นิ้วชี้ของเราได้แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเลข6เลข6คือดาวพระศุกร์นะครับเราก็สามารถฉีดที่โคนนิ้วโป้งของเราได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ156เป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องราวทางด้านความรักเป็นตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเสน่หาในลักษณะแบบสุขุมนั่นเองครับเวลาเราจะนำไปใช้ ในลักษณะสถานการณ์ใดแล้วก็ผมแนะนำครับว่าในจังหวะที่เรากำลังจะมีการกินเลี้ยงเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการกินเลี้ยงกับลูกค้าหรือกินเลี้ยงกับผู้หลักผู้ใหญ่ผมแนะนำใช้ตรงจุดนี้นะครับเพราะมันจะช่วยทำให้พวกเขาเหล่านั้นนั้นจดจำเราได้เป็นอย่างดีเลข1เลข5ยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมด้วยนะครับดังนั้นสถานการณ์แบบนี้เราก็แนะนำครับว่าใช้นิชาภาโค้ด156ครับ จบกันแล้วนะครับกับเลข156นั่นเองแน่นอนครับว่าใครก็ตามที่มีเลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์ย่อมเป็นมงคลที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความรักการเรียนและรวมไปถึงเกี่ยวข้องกับการเงินนั่นเองแต่แน่นอนครับว่าถ้าเราไม่มีเลขเบอร์โทรศัพท์นี้ผมก็แนะนำครับการใช้น้ำหอมนิชาภาเลข156ได้นั่นเองครับ สำหรับในส่วนของคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวอะไรต่อไปนั้นท่านผู้ชมสามารถติดตามกันได้กับรายการศัลยกรรมดวงกับผมซินแสซีนั่นเองครับ
ร่วมจัดทำโดยสบู่สมุนไพร สบู่วิพาดา และ SPY Cosmetic รับผลิตครีมบำรุงผิวทุกชนิด